อี พี นี้ก็จะเป็น
เอาพี่เดี๋ยวลงเลยพี่
อี พี สองนะฮะ การยกแล้วก็การให้สัญญาณ ในจุดที่เรามองไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่อง การให้สัญญาณในจุดอับ มา
เรียนไหนพี่เรียนไหนครับ
ให้ฟังอีกทีหนึ่ง ใน อี พี หน้านะฮะ แผ่นที่สามครับเมื่อกี้แผ่นที่สองลืม ลืมติดกล้อง
แล้วมาได้เลยจ้า
สัญญาณมาแล้วครับสัญญาณมาแล้วตั้งบูมมาให้มันได้ระยะห้าตันแปดนะครับห้าตันเก้า แล้วก็ ค่อยๆเบรกนะครับ ตอนนี้บูมอยู่ระยะที่ห้าตันเก้าครับ มันจะลากมานิดนึงนะครับมันจะลากมานิดนึง แตะพื้นไว้ก่อนแตะพื้นไว้ก่อน โอเค รอดูเชิงว่ามันจะโยกหน้าโยกหลังนะครับ สัญญาณอันนี้คือสัญญาณ เตือนนะครับสัญญาณเหลืองนะครับ เราจะตั้งบูมมาให้มันหายหายร้องนะครับ โอเคหายร้องแล้วนะครับอยู่ที่เจ็ดตันนะครับ น้ำหนัก limit เอ limit รถจะให้อยู่ที่เจ็ดตันแต่น้ำหนักชิ้นงานก็อยู่ที่ห้าตัน ห้าตันหกห้าตันสี่โดดขึ้นโดดลงนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นแผ่นที่สามนะแผ่นข้างหน้าที่ว่า อยู่ทางขวามือนิดนึงนี่
พอพี่พอพอ
ผมไม่ได้ถ่ายนะฮะ <laughs> ไม่ได้ถ่าย
ค่อยๆเรียนลงครับ
พอดี ไม่ได้ติดกล้อง
เรียนลงมา
อาจจะไม่เห็น วิธีการทั้งหมดนะครับแต่ก็ให้ดูคร่าวๆ ฟังจากสัญญาณเสียง ที่ให้มากับสัญญาณมือวอนะครับวิทยุสื่อสาร
พี่พี่เบรกพี่ก่อนพี่ ค่อยๆเลี้ยงครับ ลงแล้ว
ฟังจากสัญญาณวอครับ เพราะว่ามองไม่เห็นแล้วลงไปข้างในแล้ว ค่อยๆครับ
พอก่อนพี่พอก่อน พี่สวิงซ้ายสักสิบเซนหน่อยซ้ายหน่อย
ต้องนอนบูมไปครับ
พอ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  เดี๋ยวลงเลย
เพราะว่า มันอยู่ข้างหน้า rigger เขาไม่เข้าใจนึกว่า เรานั่งอยู่ตรง ศูนย์กลาง
เลยเดี๋ยวเลย พอพี่พอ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 
เฮ้ยนะครับ
เบรกขึ้น เบรกขึ้นหน่อยพี่เบรกขึ้นหน่อย
สัญญาณวอต้องแม่นนะครับสัญญาณวอบางที
เบรกขึ้นดีครับ ครับ
แล้วก็เราก็พิจารณา
นี่
จากหน้างานของเราเองนะ
อีกครับพี่
ทุกอย่างมัน ทุกอย่างมัน มันต้องใช้ประสบการณ์อย่างนี้นะ ประสบการณ์ได้มาจากไหนก็ เสียงเสียง ก็จากเรา ทำงานนี่แหละครับประสบการณ์นี่คือการทำงานของเราเองนี่แหละ ทุกงานคือประสบการณ์ของเรา ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยว ไปดูใน อี พี ถัดไปนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ